ตัวนี้ แล้วก็มีเสียบแค่ เสียบรีโมทข้างใน แล้วเข้าโหมด ถ้ามันวัดมันจะเป็นกระตุก 39 โวลต์ ขึ้นไหมนี่คือการอนุกรมกันให้ได้โวลต์ แล้วทีนี้เราจะต่อเข้าเครื่องเราก็จะต่อเข้า 39 โวลต์เอาเข้าตัวนี้เอาขนานเอาเข้า สายนี้เข้าลบ วัดตรงนี้ว่าออกเท่าไหร่ กี่โวลต์ 39 โวลต์ 2ชุดก็ 39 โวลต์เมื่อกี้2แผ่นก็ 39ทีนี้4แผ่นก็ยัง 39 เพราะเราขนานกัน ตรงนี้ ที่บอกว่ามันง่ายนี่ก็คือง่ายเหมือนตากปลานี่ก็คือเอาแค่เอาคัทเอาท์ขึ้น แค่ต่อให้โซลาร์เซลล์ตัวนี้เข้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็พอแล้ว เอาไปเข้า แล้ว นี่ก็ต่อเข้าไฟบ้านเราเหมือนไฟกับไฟบ้านเหมือนไฟสายส่งเราสมมติว่าเป็นไฟสายส่ง กล่อง เสา มีกล่องกระดาษ